สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่กับคูโบต้า L50 โอ้ ไม่รู้มาทำอะไรแล้วครับนี่ตรงนี้ เจ้าของบอกว่าอยู่บ้านสบายเกิน เลยหาที่ทางให้รถติดหน่อย มันจะได้มีงานทำ ดินยังไม่แห้งเลยด้วย ยังมาไถแล้วอะ ไม่เหลือ ดินเป็นดินนาด้วย น้ำมันยังอุ้มน้ำอยู่เลย คันมาช่วยนี่ก็ไม่ดูแล้ว คันนี้ยังไม่อะไรเลย ติดแล้ว ได้ไม้นี่กู้คันนี้แหละก่อน อันนี้ดูเชิงไง ขึ้นยากเลย แต่มีสลิงแล้วทำไมไม่ดึงสลิง
เฮ้ย ทางกูส้นเวีย จังจึงเตี้ยเด้ง
เนี่ย ถ้าดึงทางนู้นน่ะ ดินแข็งยังไม่ไถเนาะ
เรื่องอีโน่แม่น
บาดได้แบบเต็มจู แบบเต็มโอ้ยเต้ บาดได้ไปจูให้ไปเฮิม
โอ้ นี่โซ่เมียนเตอร์
โซ่เมียน
วินเลย
วินเนี่ยเมียนเชอ
อยู่ไล่ตัวโยเชอ ถ้าเอาตัวโยเชอ
เมียนเชอเวงป่าปันขนาดทั้งก็ติดๆ ไม่แต่ดะกี่ลื่น ดะกี่ยูยู ดะเท่าหนึ่งเท่าสองพอ ไปตืดตืดตืดเรื่องกับเนี่ย บ่แต่ดะหายให้ยังรถตรุง รถตรุงดะหายเลย เฟืองแตก ล็อกกันฟรีนี่อันตรายเวลาติด แต่รถนี้เกือบบ้าน เกือบบ้านแร่ ทองอะ อันนี้ก็ถอดฝาออกแล้วนะ ตอนรถมาจะเปียกจะเปียกคลังจะนี่ เอ๊ะ โมไปขนอนละเคยไปเจีย ไม่มีอะไรทำเลย ว่างงานเลย
ไม่ใช่หมด อันนั้นมอลิติด ตู้บ้านใบคัน เดี๋ยวนี้จ้างรถลาวหน่อย ผ่านรถเถื่อนขึ้นแล้วหน่อย
ใกล้พังเลย รอเครื่องพัง อ๋อ รออีกคันหนึ่ง รอติดอีกคันหนึ่ง นี่ดินเนาะ ยังไม่พอไถเลย
นี่พอให้ได้พอ
<laughs>
ลาวนะ ลาวนะ
เอ๊ะ ไว้ช่วยนะ แต่ช่วยบ้าน
หน่อย เต้ ธรรมดาดันก็หน่อย วิลหมดคะแนน
ก็สันดานก็จิ้วเขามือนั่นแหละ
ลังเบมาแค่เลย
เบโมลังเติกพาลมันแต่ยังปัดปรุย
อาจีกินมาดอกลุง
นะ
จี จี
จีปองดั้มซิ่ง ชอบทำให้รถติด <laughs> รถคู่เนาะ ติดคู่เลยรถได้ไง โอ้ย อีเด้อ เตี้ยนู่นน่าตะเลิง เตี้ยนู่นสั้นเลยตะเลิง แต่โชว์ต้องโชว์อะบอลได้รึงเน่ ไม่แต่โชว์อะบอลได้ W เฮ้ย
វាក៏ស្ដាប់ជីឡងនោះតែ
ដាក់វិញទៅនោះ ម៉េចដាក់ដែរលីតារត់ ដាក់ផាលមកវិញ
ទេ វាដាក់បានផ្លែ វាដាក់មិនចូល ច្រេះស៊ី
โอ้ มีเหยื่อมาอีกคันแล้ว เดี๋ยวจะล่อเหยื่อให้ติดอีกคันหนึ่ง ไม่มีอะไรทำมาวันนี้ เลยหางานให้รถหน่อย นี่ ต้องเอาให้มิดครับ นี่ แค่นี้ยังไม่มิดเลย คันนี้นี่เอียงมากเลย กี่ใครตลับเด้งกี่เพียนดันกันนี่
មែនទេ គេប្រែគេវាយខោមកលិចចា
ទេ គេพูดดันเฮ้ย เหยื่อมาอีกคันแล้ว
យំតែនេះវាធន់ អានេះវាធន់ វាមុនណា
เกาะเลย
អូ មកតែពីវៃបួននេះនេះ របស់វត្តមានរបស់លក់ វ៉ា មកប៉ុណ្ណាក៏មិនសល់ មកប៉ុណ្ណាក៏មិនសល់ មកហុកឡមកផ្លេតមក មកវាវៃបីក៏មាន
เฮ้ย មានទឹកផឹកឬបាទ ក្រោយបកនោះមាន
ក្រោយបកធំនេះ
ទៅទៅម្ដងនោះលេ
เดี๋ยวเลย เหยื่ออีกคันหนึ่ง
ไม่ต้องถอดหรอก จุ่มเอาไง
เออ
อยากคันนี้ลิเกได้อยู่กันลำตามมุมหน่อย ตามมุมลิเกเป็นขนาดนี้เนาะ
ว่าคลิป เอา เดี๋ยวรอชมครับ คลิปต่อไปนะครับ